ครับ สวัสดียามเย็นนะครับ เพื่อนๆ นะครับผม วันนี้มีโอกาสมาทุ่งนานะครับ นานแล้วครับไม่ได้มาดูครับผม มาดูนาตัวเองนะครับ ที่กำลังใส่ปุ๋ยแล้วก็รอน้ำอยู่ฮะ แต่ก็มีฝนตกมาเรื่อยๆ แต่ยังไม่มีน้ำขังนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นต้นข้าวที่หว่านแล้วไม่ถึงครับ แล้วก็มาแซมเองกับแซมด้วยตัวเองเลยครับผม นี่ก็แซมมันต้องเอา <coughs> ดึงต้นข้าวแล้วก็มาปักให้มันเต็มพื้นที่นะครับ บรรยากาศดีมากครับ สดชื่นยามเย็นครับผม ครับ แล้วก็พามาดูแปลงที่ให้เขาตัดไปให้วัวนะครับผม เพราะว่าแปลงนี้มันจะเป็นแปลงที่แบบหญ้ามันเยอะครับผม เพราะว่าไม่ได้ใช้ยาคุมหญ้านะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ มาดู เขากำลังตัดกันอยู่นะครับผม อันนี้ก็ตัดไปให้วัวได้ครับผม แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะแทงยอดออกใบมาใหม่ครับผม เพราะว่าหญ้ามันเยอะเกินไปครับผม บรรยากาศดีครับผม เนี่ยครับ หญ้ามันเยอะอยู่ครับ แซมต้นข้าวครับ อันนี้มีแต่หญ้าทั้งนั้นนะครับ หญ้ามันจะสวยกว่าต้นข้าวแล้ว ก็ต้องตัดนะครับผม แล้วก็ให้จะได้ตัดหญ้าออกด้วย แล้วให้มันแทงยอดออกมาใหม่ ถ้าฝนตกหนักๆ ก็น่าจะมีน้ำแล้วก็หญ้ามันจะไม่ขึ้นนะครับผม อันนี้ก็รถกำลังออกไปแล้วฮะ ให้ชาวบ้านเข้ามาตัดกันเลยครับผม เพราะว่าเราตัดเองก็ไม่ไหว อันนี้คือกองที่กำลังตัดอยู่ครับ อันนี้กองที่ตัดเสร็จแล้วครับ ยังไม่เก็บ จะเป็นแบบนี้ฮะ ตัดทั้งหมดเลยครับ ประมาณนี้เลย เพราะหญ้ามันเยอะเกิน ตัดแล้วมันก็จะเหลือตอมัน ตอข้าวประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวแถวนี้มันก็จะงอกออกมาใหม่ นี่ฮะ บรรยากาศดีครับผม ชีวิตบ้านนอกครับ